พร้อมทั้งสองนั่งกันเรียบร้อยเลยนะฝั่งนี้พร้อมไหมคะ น่ารักมากนะคะ เอาล่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือกรี๊ดดังๆต้อนรับไรอัล กาจบัณฑิต
โอ้ จะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าเพ่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปีพบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน น้ำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหาลัยแฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา โอ้ มัวเป่าคาถามหาลัยแฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา